เทคโนโลยีคลาวด์เนี่ยมันมีจุดเด่นอย่างไร
เทคโนโลยีคลาวด์ในปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับสำหรับเราณวันนี้และทุกคนไม่มากก็น้อยเนี่ยคงได้สัมผัส ประสบการณ์หรือว่าบริการของตัวคลาวด์กันมาบ้างแล้ว เรื่องของความปลอดภัยแน่นอนครับว่าปกติแล้วเนี่ยตัวระบบหรือตัวบริการที่เราใช้งานนะในกรณีที่เรามีการติดตั้ง deploy ใช้งานเองเนี่ยมันอาจจะเป็นการใช้งานแบบง่ายๆ ไม่ได้คิดหรือไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยซะเท่าไหร่นะครับแต่กับการที่ไปใช้บริการคลาวด์เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยผู้ให้บริการคลาวด์เนี่ยจะมีการ implement นะครับตัวระบบความปลอดภัยไว้ให้เราเนี่ยครบถ้วนแทบจะทั้งหมดละนะครับเหลือแค่บริการอย่างเดียวที่ให้เราเนี่ยเข้าไปใช้นะครับส่วนมุมมองอื่นๆ เรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องการตรวจสอบความพร้อมใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยผู้ให้บริการคลาวด์จะมีการติดตั้งและก็เตรียมความพร้อมให้เราไว้หมดแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะได้บริการเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับเพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับกับ Cloud Service นอกเหนือนะครับจากเรื่องของความ